สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็คลิปนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีการปรับตั้งค่าตัว Trackpad นะฮะที่อยู่บน MacBook Pro MacBook Air แล้วก็ MacBook นะครับ ทีนี้ปัญหาที่เรา พบส่วนใหญ่นะฮะลูกค้าจะเจอว่าเวลาเลื่อนลงนะฮะ คอนเทนต์มันไม่ลง เวลาเลื่อนขึ้นคอนเทนต์มันขึ้นแบบนี้นะครับ ความจริงแล้ว จากที่คุ้นเคยเนี่ยเวลาเราเลื่อนลงคอนเทนต์มันจะขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูการตั้งค่ากันนะครับ ว่าจะ ปรับให้มันกลับไปเป็นแบบ เก่าที่เราเคยใช้งานนะฮะต้องทำยังไงนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะฮะมาที่ System Preference นะครับ วิธีการก็ไปที่ เมนู Apple นะครับ แล้วก็ System Preference นะครับ จากนั้นก็ให้เลือกนะฮะคลิกที่ Trackpad นะครับ Default จะอยู่ที่ แท็บของ Point and Click นะครับ ให้เราเลือกที่ Scroll and Zoom นะครับ แล้วก็ตัวหัวข้อแรกครับ Scroll Direction นะครับ จะถูกเลือกอยู่ตรง Natural เนี่ยนะครับ ดูจากวิดีโอด้านขวามือนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ใช้ 2 นิ้ว Scoll ขึ้นลงนะครับ บน Trackpad เห็นไหมฮะ ถ้าเลือกเครื่องหมายถูกอยู่นะครับ เวลาเลื่อนนิ้วลงคอนเทนต์จะลง เวลาเลื่อนขึ้นคอนเทนต์จะขึ้นนะครับ ทีนี้เราเอาเครื่องหมายถูกออก เห็นไหมฮะ เลื่อนลงคอนเทนต์จะขึ้น เลื่อนขึ้นคอนเทนต์จะลงนะครับ ก็ วิธีการเป็นแบบนี้ ระหว่างที่เรา ปรับตั้งค่านะฮะ เปิดเว็บไซต์ขึ้นมาหรืออะไรก็ได้ฮะที่มัน scroll ได้ แล้วลอง test ดูเลย การตั้งค่าของ Apple ไม่ต้อง กด Apply อะไรทั้งสิ้นเลยฮะ กดเลือกตั้งค่าปุ๊บทำงานทันทีนะครับ แล้วก็ส่วนของฟังก์ชันอื่นๆนะครับของการใช้งาน Trackpad นะครับ ก็เลือก ดูวิธีการใช้งานได้นะครับ โดยการเลื่อน pointer มาที่หัวข้อต่างๆ ที่เราสนใจนะครับ ที่เราอยากทราบนะก็เลื่อนมา มันจะมีวิดีโอแนะนำอยู่ด้านขวามือ ให้สังเกตวิธีการนะครับของการใช้งานนะฮะ บน Trackpad นะครับ ทั้ง MacBook Pro MacBook Air แล้วก็ MacBook แล้วก็ใครที่ ซื้อ Trackpad เพิ่มเติมนะฮะเสริมกับตัว iMac ก็จะมีฟังก์ชันนี้ขึ้นมาด้วยเช่นกันนะครับ มีมากมายเลยฮะตั้งแต่ 1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับทำอะไรได้บ้าง นะฮะ ลองเรียนรู้กันดูนะครับ เป็น ทริคเล็กๆ น้อยๆ วิธีการเล็กๆ น้อยๆนะฮะที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ใครมีคำถามเพิ่มเติมก็ ทิ้งไว้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะช่วยๆทยอยตอบให้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม